สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้มากลับมาแล้ว เนื่องจากเรื่องปัญหานิดหน่อยจากคลิปที่แล้วที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก่อนนะ มันอาจตอนเช้าอยู่นะ มันก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ละตอนเช้า เพราะงั้น เลยมาอัดตอนคืนเอาหวังว่าจะดีนะครับ เอาละไม่เสียเวลาเริ่ม quest กันเลยดีกว่า อ๋อ ฮ่าฮ่า เนี่ย
What?
อ๋อที่คน โอ้ที่นี่คนเยอะจังเลย พวกเราจะเริ่มหากัปตันจากตรงไหนกันก่อนล่ะเนี่ย เราไปถามบูธดูไหม เจ้านั่นรู้ทุกเรื่องในละแวกนี้เลยนะ ไปคุยบูธเหรอครับ เพื่อนเก่าฉันเอง ฉันก็ของบาร์ใหญ่ๆตรงโน้นน่ะ เขาน่าจะอยู่ตรงไหนสักที่ในบาร์นั่น ฉันว่าเราเข้าไปตามหากันเถอะ
うん。
ไปกันเลย เฮ้อใหญ่ชะมัดเลย เอาละ เหมือนเราต้องตามหา บูธซะครับ เห็นชั้นตรงนี้ ไอ้เจอละเร็วจัง
ฮะ
กลายเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้ว
What?
โอ้นี่มันชุดอะไรเนี่ย ไม่ต้องรีบมากใส่แล้วดูดีออก
เออ
ผมต้องเสิร์ฟเครื่องดื่มพวกนี้จริงๆเหรอครับ ไม่เป็นไรทำตาม คำสั่งของเจ้าหูไปเลย หมอนั่นอาจเป็นคนแถวนี้ที่รู้ว่ากัปตันอยู่ที่ไหนก็ได้มั้ง ฉันจะรออยู่ตรงนี้อ่ะ เสิร์ฟเสร็จเมื่อไหร่ก็มาเรียกด้วยนะ โอเคนึกว่าต้องเสิร์ฟเครื่องดื่ม จะแล้ว เหมือนจะรู้จักเลยคนนี้ จะแกะนะ เฮ้ยลูฟี่มาเที่ยวเหรอ กลายเป็นลิงจริงแล้ว ทิ้งยุมดาวก็เจอละ จะตายด้วยได้นะจริง อ้าวไงหมากลายเป็นตายเฉย ไม่ใช่ใช่ เจอละเจอละ เฮ้ย เจอละ เจอละ เจอละเจอละ หมูเด้งหมูแดง นี่มันนกเพนกวิน เฮ้ยจัสตินบีเบอร์ โทนี่จัสติน เรื่องโทนี่ จะละ อ้าวมองไม่เห็น อ้าวมองไม่ชัด เธอเหมือนว่ากัปตันชื่อเซอร์แมนจะถูกขังอยู่ในห้องใต้หลังคานี่ไง มันน่าไปก่อเรื่องอะไรไว้ถึงได้ลงเอยอยู่ในนั้นน่ะ โอ้โห เป็นไรไหมเนี่ย โอ้ คุณสแมนเป็นไรไหมครับ โอ้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ห้องใต้หลังคาของปลานะครับ ได้ไงกัน เดี๋ยวก่อน ของฉัน ของสำคัญของฉันหายไปหมดแล้ว เมื่อคืนก่อนยายผู้หญิงนั่น เก็บไพ่ไอ้คนขี้โกง เพราะแบบนี้เลยโดนลากมาแข่งไว้ที่นี่ดีนะ โอเคกัปตัน เรามาแล้ว ผู้คนไทยนี้บอกว่ามีแค่คุณที่ขับเรือได้ช่วยพาเราไป เกาะสลีนี่หน่อยนะครับ ฉันก็อยากช่วยหรอกแต่ต้องหาของที่หายไปให้เจอก่อนนะสิ งั้น หายห่วงได้เลย เดี๋ยวพวกเราจะหาให้เอง เดอะบักกี้ ครับ จริงเหรอขอบใจมากเลยเธอเอาล่ะของที่ท่านหายก็คือ กระต่ายหมวก เหมือนเพื่อนสนิทของ และใช้ชีวิต ทำธุรกิจ ตัวนานไปหน่อย ไม่ใช่ใช่ เจอแล้วถ่าย แล้วมันนวง ได้สมบัติมาแล้ว ไอ้เชี่ยสมบัติต้องสาป จะได้จะได้ ตรงนี้ปากว่า ถ้าเจอแล้วเหมือนกัน จัดละจัดละ หน้ากากหน้ากาก จัดละจัดละ อืม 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 โอเคภารกิจสำเร็จแล้วครับ ครับไม่ไกลครับ ขอหมวกคืนได้เลยครับ เอาถุงเท้ามาเอาไม่ไอ้เว้ย ก็ขอบคุณมากเลยนะ ไป ออกเดินทาง มุ่งหน้าสู่แคว้นล่าไม่ใช่แล้ว <coughs> สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วคุณสมัยต้องดีใจมากแน่ที่เราหาของทั้งหมดเจอ เนี่ยจะว่าไปแล้วผู้หญิงสด สงกามั่วคนนั้นเป็นดูน่ากลัวยังไงไม่รู้ ทันทีดีดาเป็นไงไปนะครับหมายความว่ายังไงข้าสบายดีสุดๆ ดูเหมือนท่านจะดื่มไม่สุด เศษเยอะเกินไปแล้วนะครับ แต่อร่อยขนาดนั้นใครจะอดใจไหวแค่ดื่มนิดหน่อย พลังตัวข้ามันก็พุ่งพล่านเลย หรือเพราะแบบนี้เองคนที่ดื่มเลยกลายเป็นสัตว์แปลกๆคงงั้น ได้ยินว่าบูธทำเครื่องดื่มนี้มาจากแอปเปิล วิเศษนะ แอปเปิลวิเศษดูน่ากินมากจัง <laughs> ไว้ เฮ้ยเราดัง ไว้พวกเราดังกว่านี้ค่อยซื้อให้นายสักแก้วสองแก้วแล้วกัน
อ๋อ
ต้องใช้เวลาอีกนานเลยแหม ไม่ขนาดนั้นหรอกถ้านายขยันทำงานนะ พูดถึงงานนายก็พอมี เนี่ยพวกเรามีงานเข้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวนะมีคนรับ งานตัดหน้าชั้นไปได้ยังไง เพราะมันหล่อนลังช้าเป็นเต่ายังไงล่ะ ไหมมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ก็มาทักทาย สายเต่าที่กำลังสูญเสียธุรกิจ ก็แก๊กกันสิ แก วางเปล่าให้ดีไม่งั้นฉันจะ
あら
อะไร พูดแบบสิฉันรอฟังอยู่นะ เนี่ยอาย
เออ
ทันทีกาผมคิดว่าเรา ควรยอมแพ้แล้วกลับไปร้องไห้ฟ้องแม่ซะสิ ฮะ บอกเลยว่าพวกหนึ่งอาจนายอย่าหวังจะเอาชนะพวกเราได้เลย ตอนให้นายพยายามแค่ไหนก็เปล่าประโยชน์เพราะเราคือเร็วกว่า เท่กว่า แข็งแกร่งกว่าเสมอ
ああ。
ขอเล่นแล้ว แล้วซิ แต่ว่า ตัวก็คือคนที่ ซุปก็คือคนที่ก๊อปอย่างพวกแกมาแย่งงานพวกเราให้ได้สินะ เดี๋ยวทำไม แหม ก่อนนะถ้าเธอโอ้ในร่างเล็กๆสุดน่ารักนั่นนะก็ฉันอาจจะใจอ่อนก็ได้นะ โอ้ยายกิ้งก่าโลบเอ้ย
ああ。
ฉันก็แค่อยากช่วยเท่านั้นเอง ไปกันเถอะอย่ามัวเสียนานในสถานที่ซกมกนี่เลย รับทราบท่าน รับทราบครับเฟย นี่นายอย่าคิดมาขวางพวกเรานะเฟย
うん。
ท่านเทธิดา ธิดาไปเลยไหมครับ เหม็นซี่ เป็นกันได้แล้วอย่ามัวเสียเวลา พวกเราจะไปไหนกันครับ ไปไงงานที่อื่นให้ก่อนที่พวกนั้นจะมาแย่งอีกไง ตามหาเร็วกว่าเป็ด แล้วผมด้วยครับท่านธิดา ก็จบเหมือนจบแค่นี้นะครับโอเคงั้นขอตัวปาไปก่อนสวัสดีครับ อ่านถูกไหมเนี่ย เอาพูดจริงๆผมไม่ได้เก่งภาษาไทยขนาดนั้นนะครับ ก็เรียน เพราะงั้นถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ไม่ต้องแปลกใจครับผมเป็นเอาที่ติดนิดหน่อย งั้นก็บ๊ายบาย